สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญได้เมนูผัดข้าวค่ะ ผัดข้าวทะเลค่ะ ใส่ปลาหมึก ใส่ผักคะน้าค่ะมาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแล้วยายเพ็ญก็เอาออกมานี่แหละค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่าสิกินได้บ่ดอกค่ะทุกคน <laughs> ผัดแล้วยายเพ็ญก็ มานั่งเบิ่งจานข้าวโดนเติบค่ะ แต่ว่ากับ หมดมื้อกำลังสิกินล่ะค่ะทุกคนค่ะ พอดียายเพ็ญน่ะ เอ่อ มีเรื่อง สะเทือนใจเนาะค่ะเนาะมื้อเช้าค่ะทุกคน ค่ะเกิดขึ้นมื้อเช้าค่ะ ถ้าคลิปนี้ยายเพ็ญน่ะ มีน้ำหูน้ำตากะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ยายเพ็ญน่ะคิดว่าสิบ่เฮ็ดคลิป ค่ะมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าก็ อยากมีหมู่เว้าหมู่คุยเนาะค่ะเนาะค่ะ กราบขอบคุณหลายๆเลยค่ะทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ แนะนำนั่นนี่เนาะค่ะ กราบขอบคุณหลายๆค่ะ บางคนก็ว่ายายเพ็ญน่ะ แนะนำแล้วก็คือบ่เฮ็ด นำ บาง อ่า มันเว้ายากเนาะค่ะเนาะ แต่ละ ครอบครัวแต่ละคู่ก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะ เสียงก็สิสั่นๆแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มันสิเป็น อ่า ใจมัน อ่า สิ สิว่าจั่งใดล่ะ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะ อ่า เจอมามื้อเช้าค่ะทุกคนก็ยอมรับว่า อ่า เสียใจแรงนะคะทุกคน มันยังเป็น อ่า ใจสั่นอยู่ค่ะ สิฝืนก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมี บางคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ที่บอกว่า สมน้ำหน้าว่าซั่น สมน้ำหน้ายายเพ็ญเนาะค่ะ ก็ยังมีมาเนาะค่ะเนาะ ปากบ่อยาก แต่ว่าท้องมันฮ้อง กินจักหน่อยก่อนสิเหลือแต่โครงกระดูกเนาะค่ะ <laughs> สามียายเพ็ญเรานั่งอยู่ หน้าโรงรถค่ะ ถามว่า เอาผัดข้าวบ่ ก็บ่เอา เรากินเมนูของเราแล้วเนาะค่ะเนาะ มี บาง เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นก็คอมเมนต์ถามว่ายายเพ็ญกับสามียายเพ็ญน่ะ บ่เคยเห็นกินข้าวร่วมกันว่าซั่น อ่าช่วงที่ยังบ่ทันได้มาหองมาแหงกัน ตามคลิปเนาะค่ะก็น้อยมากเลยค่ะ ทุกคนสามียายเพ็ญอ่าตอนกินข้าวนี่เราบ่ค่อยอยากสิอ่าออกคลิปในช่วงกินข้าวค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่าก็กินนำกันอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วงยังบ่ทันได้มาหองมาแหงเนาะค่ะเนาะเสียงนกดังเด้อค่ะเด้อ นกอยู่หลังบ้านหลายแฮงค่ะทุกคนค่ะปลาหมึกนี่ยายเพ็ญได้มาจากแต่อ่าห้างแมคโครค่ะ ที่สิเป็นที่อัดแข็งไว้นะคะ ทุกคนถุงใหญ่ๆนะคะยายเพ็ญซื้อมาใส่ตู้ไว้ค่ะฝืนเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินได้หลายเติบ สงสารลำไส้ค่ะมื้อเช้ายายเพ็ญอาบน้ำออกมาค่ะก็มาพ้อสามียายเพ็ญเพิ่นคุยโทรศัพท์ เสียงที่เพิ่นคุยอ่ะเป็นเสียงผู้หญิงค่ะ ทุกคนยายเพ็ญก็ตกใจยายเพ็ญก็เลยถามเราว่าเราคุยกับไผพอได้ยินเสียงยายเพ็ญอ่ะเราหยุดเราหยุดทีนี้เราก็กดตัดไปยายก็ว่าเราก็บอกยายเพ็ญว่าเราคุยกับหมู่เราก็บอกว่าหมู่เราชื่อนั่นชื่อนี่ที่ยายเพ็ญรู้จักนำนะคะ ทุกคนแต่มันบ่แม่นเพราะว่าหมู่เราน่ะเป็นผู้ชายแต่ว่าเสียงน่ะมันเป็นเสียงผู้หญิงค่ะ ยายเพ็ญก็ อ่ะ กะทะเลาะกันเลยค่ะมื้อเช้า ยายเพ็ญก็ว่าแต่ฉันได้ยินเสียงผู้หญิง แล้วก็เลยเสียงแข็งใส่ยายเพ็ญน่ะ เพื่อนฉัน แล้วก็บอกว่า บอกชื่อ หมู่เราค่ะทุกคน ค่ะยายเพ็ญก็เลย ตั้งหลักเนาะตั้งสติก็เลยบ่อยากสิต่อปากต่อคำต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวมันสิกลายเป็น อ่า เรื่องใหญ่ขึ้นไปอีก ยายเพ็ญเลยหยุดนะคะทุกคน เพราะว่าเรา เราเสียงแข็งเสียงหายๆใส่ยายเพ็ญเลยค่ะ ก็เลยหยุด แต่ว่ายายเพ็ญน่ะได้ยินได้ยินน่ะเต็มสองหูคือเสียงผู้หญิงค่ะ คิดว่าเราคือสิ เราคือสิมีผู้หญิงอีหลีค่ะทุกคน ยายเพ็ญสั่นหมด เศร้า สั่นหมดเลยค่ะทุกคน จะยอมรับว่าเสียใจค่ะ มันเลยข้างในมันเลย อ่า มันคือคน เพราะว่า ยายเพ็ญก็ ยอมรับว่า น้ำตาตกไหมค่ะทุกคนเศร้า ค่ะ เสียงก็เลยสิเป็นคือคือเครือคือเครือตลอดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าข้างในคือยังมัน อ่า มันสั่นอยู่ข้างในอะค่ะทุกคนบอกอาการบ่ถึงเนาะค่ะเนาะแต่ผู้ใดเคยเจอเหตุการณ์ก็คือสิรู้เนาะค่ะ แต่ว่าชีวิตของยายเพ็ญน่ะเจอมาบ่อยค่ะเจอมาแบบนี้ตั้งแต่สมัย อ่า กับผัวเก่ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ยืนยันว่า เป็นหมู่เราเป็นผู้ชาย เพราะยายเพ็ญ ยายเพ็ญถามเลยนะเพราะว่าเป็นเสียงผู้หญิงเพราะว่ายายเพ็ญน่ะ ก็สงสัยเราอยู่แล้วค่ะทุกคนตั้งแต่ขอความเขาดุๆค่ะ <laughs> สิให้เลยค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยหลายเลยค่ะ ยายเพ็ญคิดว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ แต่อยากระบายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยเว้าเว้าอิหยังหลายบ่ทันได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้ เบิ่งสถานการณ์อยู่สิเว้าอิหยังต่ออิหยังกับบ่ทันได้ได้เลยค่ะ บ่รู้ว่าเราสิ อ่า เฮ็ดอิหยังอยู่นะคะทุกคนตอนนี้ หรือว่าเรากลั่นแกล้งยายเพ็ญจั่งใดก็บ่รู้ค่ะ เมื่อคืนก็นอนบ่หลับอยู่แล้วค่ะทุกคนตื่นเช้ามาก็มาเจอแบบนี้อีก ค่ะ ยายเพ็ญเพิ่งสิกินข้าวเลยค่ะทุกคน เพิ่งสิกินข้าวเลยค่ะ มืดมือ ไปเห็นปลาหมึกค่ะ ไปเห็นปลาหมึกก็เลย อ่า ให้ลูกไปเอาผักคะน้าอยู่สวนแม่ค่ะ มาผัด ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ เอ่อ ตั้งหลัก ตั้งหลักอยู่คือกันค่ะ ตอนนี้ตั้งหลักอยู่คือกัน ว่า อิหยังสิเกิดขึ้นค่ะ คิด คิดไว้แน่อยู่คือกันนะคะทุกคน ว่าสิบ่เฮ็ดคลิป <laughs> เพราะว่า ถ้าเฮ็ดยายเพ็ญก็คิดว่ายายเพ็ญก็คือสิอดเว้าให้พี่ให้น้องฟังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เว้าคือเก่าล่ะค่ะ ถ้าผู้ใด อ่า เบื่อ ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ ผ่านได้เด้อค่ะ เลยที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายค่ะ กับเมนูนี่แหละค่ะ ผัดข้าวค่ะ น่ะ พบกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ